เก็บเห็ดเขาวันแรกของปีหกเจ็ด สวัสดีครับเกษตรสุขใจดนัย Channel ครับทำเกษตรอย่างมีความสุข วันนี้เรามาเก็บเห็ด เป็นวันแรกครับที่ เทือกเขาอังคารครับบริเวณบ้านหนองม่วงขึ้น ทางด้านอำเภอนางรองครับ ครับวันจันทร์วันที่แปดครับวันแรกที่เรามาครับเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าจะได้มากน้อยเท่าไหร่เพราะได้ข่าวว่าเห็ดกำลังออกครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อืมกำลังโผล่ครับ
เขาเก็บเด้อ เก็บเด้อ
ตุ่มๆครับ โซนนี้น้ำเยอะครับ ดอกตุ่มๆครับ
น้อย
ตายายตอนเริ่มสตาร์ท <laughs> โอ้ได้ดอกแก่ เดี๋ยวไปทำพันธุ์ยายได้อีกแล้ว
เก็บไปแล้ว
นี่ฝนตกครับ เขี่ยหาครับ นี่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  อันเกะ
โอ้ยผมสร้างหมดเลย นี่บ้านของคนนะ
ยุงก็เยอะเลยครับ นี่นี่ดอกบาน โอ้ยบานแล้ว
เออ
ครับนี่ครับ ยายหาลงหน้ามาเจอแล้ว ตอนนี้เห็นเห็ดละโงกแล้วครับ นี่ครับ นู่น เกือบล้ม นี่ครับนี่ครับ ดอกเกะบานเพ้อเวอร์เลย เอามีด อืมเกะแล้วเกะแล้ว
ดูดาดูดา
นี่ครับเจอแล้วครับเห็ดละโงกครับ
ว้าวเฮ็ดลำพูน
นี่ครับงามๆเลย สวยๆเลยอยู่เป็นหมู่ นี่ครับ มันหมานครับวันนี้วันแรกที่เข้ามา พิกัด ทางหนองม่วงนะครับขึ้นอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โชคดีครับมันหมานครับมันหมาน อ่านี่ครับเห็ดละโงกครับ โอ้แก่แล้วครับ แก่แล้ว ช่วงนี้กำลังเริ่มลงมาจากเขาแล้วครับ ก็ได้พอต้มพอแกงแล้วครับ พอแค่นี้ก่อนวันนี้ ทางลงครับ
ไปจุ้งไปถามหนูเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอชมเรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ